สวัสดีครับ วันนี้ผมทำคลิปให้ดูตัวอย่างการหาเลขเด่น 10 หน่วย โดยที่ว่าไม่ปล่อยให้สูตรเดินเองนะครับจำนวน 5 สูตรด้วยกันนะครับ ดูนะครับว่าผลลัพธ์มันเป็นอย่างไร เริ่มต้นที่เลือกมาที่เด่น 10 หน่วย ผิดไม่เกิน 0 ครั้ง สูตรละ 3 ตัวจำนวน 5 สูตรนะครับ อันนี้ไม่ปล่อยให้สูตรเดินเองนะครับ ใช้สถิติมาทำเป็นสูตรตั้งต้น 10 งวดกำหนดให้หาสูตรที่จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เริ่มค้นหาสูตรครับ นี้จะเป็นการหา 10 หน่วยสำหรับงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับ เมื่อได้สูตรมาเสร็จแล้วเราคลิกที่ปุ่มตรวจสอบสูตรครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มแสดงผล HTML เราก็เห็นว่าสูตรเนี่ยมันก็คือมี 10 หน่วย 893 903 923 237 และ 902 ตามลำดับนะครับ ทีนี้อยากจะรู้ว่าผลลัพธ์ของสูตรทุกสูตรเนี่ยเมื่อเอาไปใส่ในโปรแกรม Analyzer แล้วได้ผลลัพธ์เป็นเลขอะไรบ้างนะครับ เราก็ใช้วิธีการคัดลอกไปเลย พอคัดลอกเสร็จปุ๊บไปวางใน Analyzer ครับ แล้วก็เลือกที่ด้านขวามือมาเป็น 2 ตัวตรง เราก็จะมี 03 อยู่ตรงนี้ อันนี้จาก 5 สูตรนะครับ ไม่ปล่อยให้สูตรเดินเอง แล้วสูตรก็ถูกทุกสูตร อันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเราไม่จำเป็นต้องไปใช้สถิติมาทำเป็นสูตรตั้งต้นหลายงวด แต่ตัวที่มันสำคัญจริงๆเนี่ยคือตัวที่เราไม่รู้ว่าเราจะใช้สถิติตั้งต้นเท่าไรสูตรมันถึงจะเดินต่อ อันนี้ใช้ 5 สูตรนะครับ แล้วมันก็จะมีให้ดูตัวอย่างอีกนิดนึงก็คือเป็นข้อสังเกตนะครับ ก็คือเนี่ยอันนี้ชน 9 กับ 3 3 สูตรนี้ชน 9 กับ 3 อันนี้ชน 2 บางทีเนี่ยเราเห็นตัวชนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตัวชนมันจะมาเสมอไปนะครับ อย่างเช่นถ้าเราดูอันเนี้ยถ้าเราดูที่ 2 สูตรหลังเนี่ยมันชน 2 เราก็สามารถเอา 3 กับ 7 มาจับกับ 9 กับ 0 ได้ หรือในกรณีอย่างนี้เราเห็นว่ามันชน 9 กับ 3 เนี่ยเราสามารถที่จะเอา 9 กับ 3 เนี่ยไปจับกับ 902 ก็ได้ ชน 9 ไม่ชน 02 จับกับ 3 ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาไปใส่โปรแกรมให้มันคำนวณให้ตามที่เรามีอยู่เป๊ะๆนะครับ เราสามารถที่จะจับด้วยตัวเองได้